สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ คิดถึงเหมือนเดิมกลับมาแล้วจ้ะกลับมาเป็นคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่นะช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้เมนูก็จะมีผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงมากนะคะ เราจะใส่แค่รสดี แค่รสดีอย่างเดียวนะ เพราะว่าก็พยายามกินโซเดียมให้น้อยที่สุดนะ เพราะว่า เรา40บวกแล้วนะ อายุเยอะมากแล้วก็พยายามดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มีไข่เจียวกับผัดผักบุ้งนะคะ ง่ายๆ อันนี้ ซื้อมา20บาท 20 บาท แล้วก็มีไข่เจียว3ลูกนะคะ ผักบุ้งนี่คือซื้อ 20 บาทตั้งแต่ประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนผักที่ดิฉันซื้อสะสม เวลาเจอผักที่ถูกๆผ่านมาก็จะซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน ทอดไข่น่ากินมากนะจ๊ะสาว
เราไม่ค่อย ได้ไปตลาดนะเพื่อนๆนานๆจะไปทีไปซื้อไก่ซื้อหมู ซื้อเนื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นะแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปช่วงนี้ก็จะเน้นกินผักไปก่อน
คือผักบุ้งอ่ะมันเป็นผักที่อร่อยอยู่แล้วเราว่านะเราไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรมาก ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ คือว่าใครจะปรุงอะไรยังไง แต่เราปรุงแค่นี้จริงๆเรากินแค่นี้นะคะ เราใส่แค่ผงปรุงรสนะคะรสดี แค่นี้จริงๆเค็มไปแล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้ผัดผักบุ้งไป เหลือน้อยนึงกลัวไม่อิ่มก็จะผัดกะหล่ำอีกสักหัวแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราจะไม่มีหมูมีไก่มีเนื้อนะเราจะกินผักเน้นผักกับไข่นะคะทุกคนเพราะว่าเราเบื่อเดี๋ยววันหลังเราค่อยมากินหมูกินเนื้ออันนี้5 บาทนะคะ5 บาท
เราก็กินหมูกินไก่กินเนื้อปกตินะคะเพื่อนๆเราไม่ได้งกนะคะเพื่อนๆแต่อะไรที่มันมีแล้วมันใกล้ตัวเราก็จะเลือกกินอันนั้นก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะในการทำงานนั่นเองนะคะ
ซีอิ๊วขาวนะคะ
เราแบบว่าไม่ได้งกขนาดนั้นเรากินนะคะเพื่อนๆค่ะ
ซีอิ๊วขาวนิดนึง พอนะคะแค่นี้ นะเราก็ใส่เหมือนเดิมผงปรุงรสนะคะดิฉันไม่ค่อยกินหวานนะคะ ไม่ค่อยติดหวานก็เลยทำกับข้าวบางอย่างก็ใส่น้ำตาลบางอย่างก็ไม่ใส่แต่ส่วนมากอ่ะไม่ใส่นะคะ
เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆกับข้าวนะคะกะหล่ำ5 บาทของดิฉันน่ากินมากนะคะทุกคนผักบุ้งนี่ก็20 บาทนะรวมกระเทียมกับเครื่องปรุงนะคะก็ ถูกมากอยู่ดีนะคะอร่อยด้วยนะทุกคนดีต่อสุขภาพด้วย
ส่วนอันนี้เป็นไข่เจียวนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะทำแค่นี้ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่ารอดูตอนบ่ายถ้าไม่อิ่มก็ค่อยว่ากันนะ
วันนี้นะคะเพื่อนๆทั้งวันเลยนะคะดิฉันไม่ได้ซื้อกับข้าวไม่ได้ซื้อขนม ไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะวันนี้เพราะว่ากินจาก ที่ซื้อมาเมื่อวานนะที่ไปเซเว่นนะซื้อขนมมาแล้วกินอันนั้นแล้วก็ ทำกับข้าวกินเองส่วนวันนี้ก็มาสอนนวดไทยให้น้องอีกเหมือนเดิมนะคะด้านหน้าน้องก็จะเอาไปทำงานที่ภูเก็ตนะหลังจากคลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นสอนแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะไปแล้วนะคะสอนเสร็จ
ผัดกะหล่ำกินตอนบ่าย
เราก็มากินข้าวต่อเลยจากกับข้าวที่ทำไว้นะคะ
ไข่เจียวก่อน อันนี้ก็เจียวพริกป่น พริกป่นใส่ปลาร้านิดนึง แค่นั้นเอง ใส่ผงชูรสนำนี่นะคะ เรากินแค่นี้วันนี้ ตอนบ่ายจึงจะกินไอ้เรียกอะไรผัดกะหล่ำผักผักบุ้งเราน่ากินนะนี่ที่ทุกคนเห็นดิฉันใส่เสื้อหมากกระแหล่งนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะดิฉันไม่ได้ใส่ทั้งวันนะดิฉันจะใส่ตอนที่ทำความสะอาดร้าน แล้วก็ตอนสอนน้องนวดเท่านั้นนะพอเวลาเข้างานดิฉันก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะเพราะว่า
น้ำพริกปลาร้า10 บาท
จะเป็นคนขี้ร้อน
แบบบ้านๆ
ร้อนแล้วเหงื่อมันออกเยอะเยอะมากนะมันจะทำให้เหม็นได้
บ้านนอกบ้านนาบ้านเรา อร่อยมากทุกคน ถึงจะ10 บาทแต่ก็อร่อยมาก
ทำให้เสื้อผ้าเราเหม็นนะดิฉันก็เลยไม่อยากใส่ชุดทำงาน
คนบ้านๆแบบเรานะกินง่าย
ในการ ทำงานบ้านในการทำกิจกรรมอื่นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเหม็นเราเวลาเรานวดให้เขานะคะมันจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ก็เลยใส่ชุดนี้ไปก่อนพอถึงเวลาเข้างานจริงดิฉันถึงจะเปลี่ยนชุดนั่นเองค่ะน้ำพริกในกระปุกนะคะ10
มีความสุขตามอัตภาพนะ
บาทนะคะทุกคนอร่อยมากนะคะ10 บาทอร่อยจริงๆตอนเช้าก็กินแบบนี้ไปก่อนนะคะตกตอนบ่ายฉันก็กินผัดกะหล่ำอร่อยเช่นเคยค่ะวันนี้มีข่าวดีมาบอกไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะเพราะว่าซื้อมากับข้าวซื้อผักมาทำเองวันนี้เก็บทุกบาททุกสตางค์จ้ะ